ตั้งใจสอด หน้าหนูน่ารักมากเลย แม่ยืนดูได้ทั้งวันนี่เป็นแบบนี้ <laughs>
คุณยายมาถึงเวลาเข้างานแล้ว
อืม เพิ่นว่า
เอิ้น ยายก็บ่ได้อยู่ซื่อๆยายก็เหลาตอก
อืม แล้วตอกเฮ็ดหยังคะแม่
สานผ้ากะยอง
โอ้ ป๊าด สานแต่กะย่องได้แม่ส่งติค่ะ
จ้ะ โอ้ย อั่น อยู่วัดนี่ล่ะเพิ่นสิเอาบุญใส่บุญผะเหวด
อืม
บ่ทันได้ครบอยู่
บุญผะเหวดสิฮอด
จ้า
พ่อหนูสานอยู่แต่ว่าอั่น <chuckles>
บ่อันเฮ็ดอันใหญ่ดอกเฮ็ดอันน้อยน้อย
หนูอยากหัว คือเฮ็ดเป็นแท้แม่ แม่สานกองข้าวเป็นติค่ะ
บ่
อ๋อ คือเฮ็ดกะย่องเป็นแต่ซั้น
สานแม่สานเป็นแต่กะตา
มาก็ลุยต่อ
เลาก็ไปใส่หูกน้อยเลา
อืม
ฮอดบักตีสามตีสี่ยังไม่นอน
อืม โอ้ บ่ได้นอนอยู่นี่
บ่เลาอยู่หอเลาต่างหาก อะ
ดีแล้ว
มันของ
นั่งสอดลาย ว้าว
สีดำตัวเดียว
อืม ลายงาม แล้วจะขายเท่าไหร่ลูก มันจะไปเป็นหมื่นเลยเหรอเป็น
ผืนละหมื่นแปดครับ
นะ
ใช่
มันกี่เมตรลูกทั้งหมด
อ่า ปกติเมตรแปดสิบ
เมตรแปดสิบเซน ป๊าด ใครสอนนี่
สีดำตัวเดียว
อืม ลายงาม แล้วจะขายเท่าไหร่ลูก มันจะไปเป็นหมื่นเลยเหรอ
ผืนละหมื่นแปดครับ
นะ
ใช่
มันกี่เมตรลูกทั้งหมด
อ่า ปกติเมตรแปดสิบ
เมตรแปดสิบเซน